ชมเขาได้รวบพ่อเฒ่านะครับวัย 70 ปีข่มขืนครับสาวบกพร่องทางสติปัญญาซึ่งอายุเพียงแค่ 17 ปีเท่านั้นเอง
17 ปีเท่านั้นเอง
นะครับแล้วก็ตอนนี้ท้อง 3 เดือนด้วย เห็นไหมเป็นเรื่องราวที่เราเองก็พอฟังแบบนี้แล้วนะครับก็รู้สึกไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่คุณผู้ชมครับลงไปดูรายละเอียดกันสักนิดนึงซึ่งที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกเองนะครับทางด้านของพลตำรวจตรีธวัฒน์วงศ์สง่าเป็นผู้กำกับการสภ.จังหวัดพิษณุโลกก็ได้มีการแถลงข่าวการจับกุมนะครับตัวของนายทอนามสมมุตินะครับคุณผู้ชมอายุ
อืม
70 ปีเป็นชาวบ้านอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกเขาก่อเหตุครับขืนใจสาวเป็นชื่อสาวส้มละกันนะครับเป็นนามสมมุติน้องอายุ 17 ปีผู้พิการบกพร่องทางสติปัญญาภูมิลำเนาก็อยู่ที่อำเภอบางระกำเช่นเดียวกัน
อืม
หลังจากผู้ที่เป็นพ่อของนางสาวส้มเนี่ยเข้าไปแจ้งความครับต่อสภ.ชุมแสงสงครามว่าลูกสาวของตัวเองเนี่ยถูกนายทอนะครับที่เป็นผู้เฒ่าเนี่ย เป็นสามีของลูกพี่ลูกน้องกันเครือข่ายเดียวกันแล้วก็มีบ้านอยู่ใกล้กันไม่เกิน100 เมตรเท่านั้นได้ข่มขืนลูกสาวของตนเองมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมครับปี 2562 ก็ตอนนี้ตั้งครรภ์3 เดือนนะครับผู้เป็นพ่อและก็แม่เนี่ยถึงทราบว่าลูกตัวเองเนี่ยโดนข่มขืนจึงนำตัวเองไปตรวจร่างกายคุณพอรู้ว่าลูกตัวเองเนี่ย
อืม ค่ะ
เกิดท้องขึ้นมาไงตั้งครรภ์ก็เลยสงสัยแหละเอ๊ะจะตั้งครรภ์ได้ยังไงอ่ะก็ปกติก็อยู่ที่บ้าน
ใช่ ก็ น้องใช่เพราะน้องแบบว่าไม่มีความบกพร่องทางสติปัญญาด้วย
ครับผม
สุดท้ายพอไปหาหมอแล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคุณหมอต้องทำแท้ง
ครับ เพราะว่าน้อง
น้องมี
ร่างกายไม่ปกติ
น้องร่างกายไม่ปกติถ้าเกิดว่าเด็กเกิดออกมาแล้วไม่ปกติอีกแล้วเด็กเกิดจากการข่มขืนด้วยคุณไม่ได้เกิดจากการสมยอมด้วยนะทางด้านของพลตำรวจตรีธวัชก็กล่าวว่าได้มีการรวบรวมหลักฐานแล้วก็พยานต่างๆไว้ละก่อนที่จะขออนุมัติหมายศาลจังหวัดพิษณุโลกที่
ครับผม
258/2563 ลงวันที่ 24 พฤศจิกายน 2563 ให้ติดตามจับกุมตัวนายทอเนี่ยนะคะขณะกำลังขับรถกลับบ้านซึ่งเบื้องต้นนายทอให้การปฏิเสธหมดเลยคุณแต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นก็มีพยานหลักฐานทั้งทางนิติวิทยาแล้วก็พยานแวดล้อมที่จะสามารถดำเนินคดีกับผู้ต้องหาได้เนี่ยนะจากผลการสอบสวนสรุปว่าผู้ต้องหาได้ก่อคดีแล้วเนี่ย16 ครั้งเป็นการข่มขืนในบ้านเนี่ยนะ10 ครั้งแล้วก็ที่สวนมะนาวหลังบ้านอีก
ครับ
6 ครั้งถือว่าเป็นการกระทำต่างกรรมต่างวาระและผู้เสียหายนั้นเป็นเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีถึงแม้จะบกพร่องทางสติปัญญาแต่ก็สามารถพูดจารู้เรื่องทำให้สามารถชี้ตัวผู้ต้องหาได้อย่างถูกต้องค่ะคุณ
ครับผมเบื้องต้นนะครับมีการแจ้งข้อหาครับกับนายทอผู้ต้องหาในข้อหากระทำชำเราบุคคลโดยบุคคลนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ผู้ใดกระทำอนาจารแก่บุคคลอายุกว่า 15 ปีโดยบุคคลนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้และก็ผู้ใดพาบุคคลอายุ 15 ปีแต่ยังไม่เกิน 18 ปีไปเพื่อการอนาจารแม้ผู้นั้นจะยินยอมก็ตามนะครับนี่เป็นข้อหาที่เกิดขึ้น
ค่ะ
คุณข่มขืน 10 ครั้ง ไม่น้อยนะ
10 ครั้งเนี่ยที่ไหนที่บ้าน อีก 6 ครั้งที่สวนมะนาว
สวนมะนาวโอ้โห
คือไม่ใช่ว่าทำครั้งเดียวแล้วเกิดความผิดพลาดขึ้นอันนี้ยังพอคิด
ครับ
แต่นี่คุณทำ10 ครั้งนะ แล้วก็มีข้างหลังอีก 6 ครั้งนะ
ใช่แล้ว
เราต้องมาดูกันแล้วว่านั่นคือการจงใจแล้วก็คือการกระทำผิดซ้ำซากด้วย
ครับผมยังไงก็ฝากความห่วงใยไปกับทุกท่านด้วย อาจจะมีบุตรหลาน อาจจะมีเด็กๆเล็กก็ช่วยกันสอดส่องดูแลนะครับ
อืม
เพื่อที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาส่วนผู้ข่มขืนเนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์นะครับที่จะไปทำอะไรแบบนี้ที่ไหนกับใครก็ได้
ใช่คุณ ค่ะ
ทุกคนมีพ่อมีแม่นะ
อืม ใช่แล้วก็ตอนนี้นะคะก็ต้องให้กฎหมายดำเนินคดีกันต่อไปนะคะ
เอาเป็นว่าฝากไว้ด้วยละกัน ครับผม
ก็ดูแล